ทุกคนเคยได้ยินเรื่องกำแพงเบอร์ลินใช่ไหม หลายคนคิดว่ามันแค่แบ่งคนออกเป็นสองฝั่ง ง่ายๆ แค่นั้นเอง จบ แต่เดี๋ยวก่อนนะ มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย ความเข้าใจผิดนี้มันมาจากไหน ก็จากภาพที่เราเห็นไง กำแพงสูงๆขวางเมืองเบอร์ลิน ใครๆก็คิดว่ามันแค่แบ่งเยอรมนีตะวันออกกับตะวันตก แต่ในความเป็นจริงมันลึกซึ้งกว่านั้นมาก กำแพงเบอร์ลินไม่ได้แค่แบ่งคน แต่มันแบ่งครอบครัว แบ่งเพื่อน แบ่งความฝัน ลองคิดดูสิว่าคุณต้องอยู่ห่างจากคนที่คุณรักตลอดชีวิต เพราะกำแพง มันไม่ใช่แค่เรื่องการเมือง แต่มันคือเรื่องของมนุษยธรรม มันคือการพรากอิสรภาพและความหวังไปจากผู้คนจำนวนมาก ถ้าเรายังคิดว่ามันเป็นแค่กำแพงแบ่งคน เราก็จะมองข้ามความเจ็บปวดและความสูญเสียที่เกิดขึ้น มองข้ามบทเรียนสำคัญของประวัติศาสตร์ นั่นคือการสร้างกำแพงไม่เคยนำมาซึ่งสันติสุขที่แท้จริง ดังนั้นจำไว้เลยว่ากำแพงเบอร์ลินไม่ใช่แค่กำแพง แต่มันคือสัญลักษณ์ของการแบ่งแยก ความขัดแย้ง และความสูญเสีย ที่เราต้องเรียนรู้เพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เข้าใจตรงกันนะ